เฮ้ยนี่ตัวอะไรเนี่ย ตัวยาวๆเหมือนรถไฟเลย เฮ้ย จับมาเล่นดีกว่า
เพราะว่าเราเดินในสวนมานานแล้วนะ เดี๋ยวน้องๆเล่นตรงนี้ก่อนนะ พ่อเข้าไปดื่มน้ำแป๊บเดียวเข้าใจไหมเดี๋ยวน้ำมาให้ ไป จึ๊บชิมอ่ะนั่งแป๊บเดียวนะคะ
อย่าช้านะคะป๋าป๋าหนูหิวน้ำแล้วค่ะ
A few moments later.
พี่ไปห้องน้ำนานจังเลยเนี่ย เล่นรถไฟก่อนดีกว่าจุ๊ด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  เฮ้ยนี่ตัวอะไรเนี่ย ตัวยาวๆเหมือนรถไฟเลย เฮ้ย จับมาเล่นดีกว่า
เฮ้ย น้องทำอะไรอ่ะ น้องเล่นกิ้งกือไม่ได้นะ
ก็มันเหมือนรถไฟเลยนี่คะพี่
อันตรายนะถ้าน้องเหยียบอ่ะ กิ้งกือมันอันตรายนะคะน้องๆ เดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟังว่า ตอนนั้นพี่ถูกพิษของกิ้งกือด้วยนะคะ โอ๊ยเหยียบอะไรเนี่ย โอ้ กิ้งกือ โอ๊ย
เฮ้ย เจเป็นไรเนี่ย
เหยียบกิ้งกือค่ะ
เฮ้ยเหยียบกิ้งกือเหรอเฮ้ยไปนั่งก่อนไปนั่งก่อนเฮ้ยเฮ้ยเนี่ยเขาบอกว่ากิ้งกือเนี่ยห้ามไปจับไปเล่นไปถูกมัน
โอ๊ย
ไหนดูสิเป็นแผลไหม้หมดเลยไปหายาทาในบ้าน
จริงๆกิ้งกือไม่ใช่สัตว์มีพิษนะคะ
จริงเหรอคะ
แต่ถ้าเราไปเหยียบมันน่ะมันอาจจะเกิดแผลผุพองได้นะคะ
เอ้ยเอ้าเป็นอะไรเนี่ยทำไมน้องถึงมีอาการแบบนี้
คือเมื่อกี้น้องจะไปจับกิ้งกือครับ แต่ผมไม่ได้จับ
โอ้จริงเหรอร้องอย่างเงี้ยโดนกิ้งกือไหมเนี่ยไหนพ่อดูสิไหนพ่อดูสิ
ไม่ได้โดนครับแต่น้องน่าจะไม่พอใจที่ผมห้ามนะคะพ่อ
ไม่เป็นไร ไปเดี๋ยวพ่อไปข้างนอกจำไว้นะเวลาเห็นกิ้งกืองั้นให้จำที่พี่สอนไว้นะคะไม่อย่างนั้นเนี่ยมือของน้องเนี่ยอาจจะเป็นแผลผุพองได้เข้าใจไหม
เข้าใจแล้วค่ะ
โอเคอ่ะไปเข้าบ้านไป
ไป